Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
หลายๆคนถามหาเจ้า W203C ตาถั่วกันเยอะมาก
ใช่ครับผม
วันนี้จัดมาให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้สวยมากกว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็น
ฮะ จริงครับผมใช่
จัดให้กับคุณผู้ชมสวยๆกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้าเบนซ์นะครับ W203
ครับ
C200
ครับผม
ไม่ได้200ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับคันนี้เป็นตัวท็อปนั่นก็คือตัว Avantgarde
ครับผมใช่ฮะ
และที่สำคัญเป็นตัวนอกด้วย
ครับ
โอ้โหและรถก็สวยประวัติรถก็สวย
สุดยอด ใช่ครับประวัติก็ดีฮะคันนี้
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้คุณผู้ชมต้องดูให้จบคลิป
อ่า
เพราะว่าราคาที่ผมจะเปิดให้กับคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมซื้อได้แค่ตัวธรรมดาเท่านั้นในตลาด
ใช่ฮะ
บอกกันแค่นี้แหละ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวให้น้องอุ้มกับพี่เบนซ์พาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับ เอาละคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้า W203 คันงามคันนี้กันนะฮะก่อนอื่นต้องบอกเลยนะว่ารถตัวนี้นะครับเป็นปี
ครับ
2001 นะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
อ่ะต่อมานะฮะขออนุญาตเริ่มแต่ข้างหน้าครับ
ครับผมนี่ขอเริ่มที่โลโก้ก่อนเลย นี่เป็นดาวลอยนะครับผมสภาพสวยงามนะ
ครับ
แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับผมไม่มีซี่หักฟันหลอนะครับผม
ใช่ครับผม
นี่สภาพโครเมียมกันชนนะสวยๆเลย แล้วก็คันนี้นี่จะมีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมดเนี่ยคือ 6 จุด ก็จะแบ่งเป็นข้างละ 3 แล้วก็นี่ 1 2 3 นะอยู่ครบเลย
ครับผม ครับผม
นี่สภาพไฟหน้าสวยๆใสๆนะครับผม
กลิปเลยนะ
นี่ไม่ใช่เฉพาะไฟหน้านะไฟตัดหมอกก็สภาพสวยนะครับผม
ครับผมคือต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ คันนี้เป็นรถเดิมๆนะฮะ
ครับผม
สีสันนะฮะผมบอกเลยว่าสีสันสวยนะฮะ
ใช
มี่ตำหนิการใช้งานเล็กน้อยคุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บไปทำอะไรเลยนะฮะมันไม่ได้น่าเกลียดนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม ครับผม ส่วนล้อนะครับ นี่ก็เป็นล้อขอบ 16 นะของ Mercedes-Benz ได้ยางโยโกฮาม่าปี 2020 เลยนะ
ครับผม
ดอกยางลึกๆเลย
โหเรียกได้ว่าใช้กันได้อีกยาวนานเลยดีกว่านะคุณผู้ชมฮะและที่เห็นนี่เห็นไหมออปชั่นของเขาคือ
ใช่ครับผม นี่อวังกาศ
โอ้โห นั่นแหละ
นี่ตัวเพจ
เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อป
ใช่ครับผม ชี้ให้ดูในจุดที่อวังกาศมันต้องมีเนาะก็นี่คิ้วข้างโครเมียม
นะ ครับผม
ตรงนี้เป็นรมดำแล้วก็แผงข้างตรงนี้จะต้องเป็นตารางอย่างนี้ครับผม
ครับผม โอ้โห
ก็ครบๆนะออปชั่นของอวังกาศ
ใช่ฮะ คันนี้สวยงามมากนะฮะและตัวถังของเรานี่นะฮะบอกเลยนะว่าบางแน่นอนคุณดู
ครับ ใช่
ไม่ได้หนาเลยนะฮะเดิมเดิมบางๆแบบนี้นะฮะรอบๆคันนะสวยตั้งแต่หัวจดท้ายจริงๆนะครับผม
ใช่ครับผมนี่คิ้วโครเมียมหลังก็สภาพสวยงามเช่นกันนะ
มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่นะครับขอเริ่มที่ไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมก็สภาพสวยงามนะใสๆเลย
ครับผม
เห็นเปียกๆนี้ไม่ใช่เลยนะเมื่อกี้ผมไปโซน
ครับผม
ให้ดูตรงนี้ดูตรงนี้
คุณดูนะว่ามันคืออะไร
ดูนะครับ <laughs> แป๊บนะ
กดฮะ
เอา ไม่ขึ้นแล้วสังงั้น
เอ้ย
นี่โทษทีกดผิดปุ่ม
เอ้ย
นี่อีกที
<laughs> คือจริงๆแล้วเขาเอาไว้ฉีดเลนไฟหน้าใช่ไหมทำความสะอาดไฟหน้านะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ 80% ของรถที่มีอยู่ใช้ไม่ได้
ใช่รถผมต้องบอกว่ารถผมเองยังใช้ไม่ได้เลย
ใช่ ใช่
ย้ำก็บอกย้ำคุณผู้ชมว่า 80% ที่มีอยู่ใช้ไม่ได้นะ
ก็คือต้องบอกอย่างนี้ว่า เอาเป็น 80% น่ะก็คือส่วนใหญ่จะใช้ไม่ได้เนอะ
ใช่
ไอเนี้ยก็ยังใช้ได้นะเห็นไหมสองข้างเนี่ยเปียกหน้ารถเลยคือตัวฉีดเขายังดีอยู่เลยเวลาผู้ชมออกต่างจังหวัดเจอขี้ดินอะไรอย่างนี้ฉีดก็ทำให้ไฟหน้าสว่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ครับ คือรถผมเองก็ใช้ไม่ได้นะ
ใช่ <laughs> ครับผมนี่นะล้อก็สภาพสวยอยู่กันนะเป็นยางโยโกฮาม่าปี 20 เหมือนกันครับผม
ครับผม
นี่แล้วก็เพจอวังกาศตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผม
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ไฟเลี้ยวที่กระจกก็สภาพสวยๆเลย
แล้วก็นี่อยากจะให้พี่ก๊อฟดูนี้หน่อยนิดนึงนี่ ยาวๆเลยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
22 กุมภาพันธ์ 2565 ปีหน้าเลยนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยคุณเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรละ
ใช่ครับผม
ภาษีก็ไม่ต้องต่อ รถก็สวยนะฮะยางก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่
เครื่องก็ดีช่วงล่างก็แน่น
ใช่ ใช่เลยครับผมนี่นะฝั่งนี้ก็เป็นตารางลมดำคิ้วโครเมียมสภาพสวยเช่นกันนะครับผม
ครับผมหัวจนท้ายเป็นไงด้านซ้ายเป็นไงโอ้โหสวยงามนะแล้วผมอยากจะบอกนะคุณต้องดูให้จบคลิปนะเพราะราคาที่เราเปิดนะแป๊บเดียวแน่นอน
ใช่ เล้า ใช่ครับผมนี่คิ้วโครเมียมหลังก็สวยงามนะเงาวับเลย นะอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับผมก็นี่นะดูนะเป็นโลโก้เบนซ์แล้วก็ยี่ห้อของกระจกนะครับผมก็คือเป็นกระจกเดิมๆนะของแท้นะครับผมยังไม่ได้แบบเป็นของนอกแบบ ของเขาเรียกว่าอะไรของเปลี่ยนมาครับผม นี่แล้วก็กระจกฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะเห็นปะโลโก้เหมือนข้างหน้าเลย แล้วดูข้างหลังต่อหลังซ้าย นี่บานใหญ่นะนี่แล้วก็บานเล็กอยู่เหมือนกันครับผม บานหลังบานหลังนี่เห็นไหมโลโก้แบบเดียวกันเลย ด้านข้างนะครับผม นี่หลังขวาบานเล็ก นี่อยู่นี่เห็นไหมโลโก้แบบเดียวกัน หลังขวาอันใหญ่เหมือนกันแล้วก็หน้าขวานะครับผมนี่ โลโก้เหมือนกันหมดก็เดิมโรงงานครบๆครับ
ครับ มาถึงด้านบ้านท้ายเจ้า C200 คันงามคันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมครับผม
ครับผม ขอเริ่มที่ตัวไฟท้ายก่อนเลยนะครับ
ครับ
นี่ไฟท้ายฝั่งซ้ายนะก็สภาพสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็นี่โลโก้ C200 อยู่นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ตำหนิจะมีตรงนี้เป็นตามรอยการใช้งานนะ
อย่างที่เราบอกนะฮะว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะไม่ได้น่าเกลียดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะและคิ้วของเธอเนี่ยคุณดูดิยังเงาเงาวิบวิบวิงวิงเลยนะฮะ
ครับผม ใช่แล้วก็เซ็นเซอร์ครบ4จุดด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็นี่ไฟเบรกดวงที่3โลโก้เบนซ์ Kompressor ก็ครบๆนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหลังขวาก็สภาพสวยงามนะ
เป็นท้ายที่สวยงามจริงนะฮะนี่ขออนุญาตฮะอยากจะดูห้องเก็บสัมภาระด้านในฮะ
ใช่ นี่เลย ปึ๊ก
โอ้โหคุณดู
งับ ก็สปริงข้างในก็ยังสมบูรณ์นะครับผม
ห้องเก็บสัมภาระของเขานี่โล่งๆสะอาดตานะฮะคุณผู้ชมนะล่องดูนะพรมทุกอย่างทุกชิ้นของเขานี่เป็นของเดิมมาจากโรงงานเลยนะ
ใช ใช่แล้วสะอาดด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็นี่พลาสติกตัวเกี่ยวตรงนี้ก็ยังอยู่นะนี่เกี่ยวคล้องไว้
เปิดขึ้นมานะฮะคุณก็จะเจอกับถาดนะฮะแล้วก็พวกแม่แรงเครื่องมือรถแล้วก็ล้ออะไหล่นะ
ครับ
และคันนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนๆนะฮะ
ครับผม
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีรหัสเครื่องก็คือ M ตอง1แต่ไม่ใช่
ครับ
M ตอง1ธรรมดานะก็จะเป็น M ตอง1ที่มีระบบคอมเพรสเซอร์เข้ามาช่วยอัดอากาศมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ก็ทำให้อัตราเร่งที่ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าตัว
ครับผม
M ตอง1ธรรมดานะ
ใช่ฮะแล้วคุณผู้ชมลองดูนะห้องเครื่องของเขานี่สวยๆเน้นๆแน่นๆกันแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมฮะผมรับประกันเลยนะฮะคันนี้ฮะ
ครับ ครับผม
มาถึงภายในรถยนต์แบรนด์หรูคันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
ครับผม ครับผมนี่ก็ขอเริ่มที่แผงข้างนะนี่เป็นบุนุ่มนะสภาพสวยเลยลายของเส้นหนังชัดๆนะครับผมแล้วก็แผงประตูทิมข้างๆนี่ผมชอบมากเลยนะของเอลิแกนคันนี้ก็เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ
อวกาศ
Avantgarde Avantgarde คันนี้ก็คือเป็นลายตารางนี้นะสวยๆเลยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็โครเมียมเงาวับเลยนะครับ
ครับผม
ปุ่มตรงนี้ไม่ลอกนะมือเปิดตรงนี้ก็มีตามการใช้งานบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้แตกหักนะครับผมแผงข้างสวยๆนะแล้วก็ตรงกระจกโดยที่เปิดกระจกไฟฟ้านี่ก็สวยงามนะครับ
เล็กน้อย ครับผม ครับ
นี่ช่องลำโพงไม่แตกหักนะข้างประตูนี่ขาวจั๊วะเลยสะอาดเลยครับผมดูกระจกข้างข้างนะครับผมนี่โล่งเป็นออโต้ไฟฟ้านะครับ ขึ้นก็ออโต้เช่นกันนะครับผม แล้วก็อยากให้ดูนี่เป็นฟิล์มลามิน่าด้วยนะฟิล์มยี่ห้อดีเลยนะครับผมลง
ต่อมานะฮะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชมครับไปทางซ้ายนะครับ
ครับผม
ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับ โอ้โหพับด้วย
ใช้งานได้ปกติครับผม พี่ก๊อฟก่อนเข้าไปข้างในขอนิดนึงนี่ผมกด M Memory 1 ไว้แล้วเดี๋ยวเราดูข้างในต่อครับผม
ลองดูเบาะนะฮะคุณผู้ชมครับผมเบาะนะฮะผมจะให้ดูหนังเบาะก่อนคุณลองดูนะฮะหนังเบาะคันนี้นะฮะเป็นเบาะเดิมโรงงานนะฮะเป็นหนังเดิมๆผมถือว่าสภาพยังอยู่ในสภาพที่สวยงามเบาะของเขาไม่มีแตกและไม่มีขาดเลยนะฮะด้ายของเขานี่ไม่มีร่นเลยนะคุณผู้ชมนะเบาะนั่งก็ยังแน่นพนักพิงปีกทุกอย่างยังคงแน่นอยู่นะคุณผู้ชม
ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่ ครับผม
ต่อมาระบบไฟฮะน้องอุ้ม
ครับผมดูระบบไฟฟ้านะครับผมเดินหน้า แล้วก็ถอยหลัง กระดกหน้านะครับนี่ลงแล้วกระดกหลัง นี่แล้วก็พนักพิงขึ้น แล้วก็เอนลงแล้วก็หัวหมอนนะครับนี่ลง แล้วก็ขึ้นแล้วเมื่อกี้ที่ผมกด Memory 1 ไว้ให้ดูนะนี่ผมจะกดกลับตำแหน่งเดิมตรงนี้นะกดปุ๊บนี่เห็นไหมเบาะมันจะกลับที่เดิมเองเลยที่เราเมมไว้เมื่อกี้ นี่เห็นไหมระบบ Memory สมบูรณ์ครับผม
ครับผมต่อมานะฮะคุณผู้ชมฮะที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะผมขออนุญาตเปิดเก๊ะให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างคุณเห็นไหมเป็นซีดีของเบนซ์นะฮะ
ครับผม
Mercedes-Benz ของเขาเลยนะฮะแล้วนี่ คุณผู้ชมลองดู
นี่
นี่โอ้โหดูดิ
โอ้โหคู่มือครับผม
คุณดูดิ ดูดิทุกอย่างของเขาอยู่ครบนะ
ครับผมนี่แล้วก็ที่บอกเป็นตัวนำเข้านะเห็นไหมนี่ เนี่ยเป็นตัว dealership ของUnited Kingdom ก็คือสเปคอังกฤษเขา
โอ้โห
นี่ก็ได้รถเป็นรถสเปคอังกฤษครับผม
ครับผมอนุญาตเก็บนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ต่อมามาดูที่แดชบอร์ดกับคอนโซลหน้านะฮะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ผมบอกเลยนะฮะว่าสวยมาก
ใช่
คอนโซลทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ
ใช่ครับผม
ช่องลำโพงหรืออะไรตรงนี้ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะ
ครับ
สวยงามจริงๆนะฮะต่อมาที่ control แอร์ยังเป็นของเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับผม ปุ่มเปิ่มทุกอย่างก็ยังเป็นของเดิมนะฮะวิทยุของเดิมทุกอย่างนะคุณลองดูนะ
ครับ
control แอร์ของเดิมนะแล้วก็ trim ของเขาเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะรอบๆคันเลยนะเป็นแบบนี้หมดเลยนะฮะ
สวยนะ ใช่
นี่เก๊ก็เปิดได้นะคุณผู้ชมเปิดได้อีกเอาเปิดได้อีกของเยอะเหลือเกินอ่ะดู
ครับผม
โอ้โห
แล้วก็ที่เมื่อกี้พี่เป็นเปิดมันไม่ธรรมดานะคือเห็นไหมมันจะเปิดเป็น step นี้ได้
ครับผม
ผมไม่เห็นปุ่มมันก็คือมันจะสามารถเอาตรงนี้เอาขึ้นเอาลงได้อีก
ไว้ ครับผมใช่ฮะ น่าจะมีปุ่มนะฮะอันนี้พอเปิดมามันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเก๊ะอีกชั้นหนึ่ง
ครับ ใช่
ได้เก๊ะสองชั้นด้วย
ครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างครับผม
ครับผมนี่ก็เริ่มที่ท่อนบนนะครับนี่เป็นหนังบุนุ่มนะสภาพสวยงามเลยแล้วก็ตรง trim สีเงินตารางนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็โครเมียมตรงนี้เงาๆนะปุ่มตรงนี้สมบูรณ์ไม่ลอกนะครับผมมือเปิดตรงนี้ก็มีตำหนิบ้างตามการใช้งานนะครับผม แล้วก็ตรงนี้สมบูรณ์นะนิ่มๆเลยแล้วก็ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับผมปุ่มตรงนี้ก็ครบๆนะไม่ลอกเลยตรงตารางนี้ก็สวยงามนะครับแผงข้างนี่ก็ดูสะอาดเลยเนี่ยไม่สกปรกให้รำคาญใจครับผม
ครับผม
ดูกระจกไฟฟ้าข้างนะครับผมนี่ลงเป็นออโต้นะครับผมลื่นๆเลยแล้วก็ขึ้น เป็นออโต้ลื่นๆเช่นกันครับผม เดี๋ยวลงให้ดูอีกที ปึ๊บ นี่เดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้านะครับผม นี่ไปทางขวา ไปทางซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่แล้วก่อนเข้าไปข้างในนะครับพี่กอฟขอตรงนี้กด Memory กด1
ครับผม
โอเคข้างในต่อเลยครับ
โอเคครับมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมลองดูนะเบาะคนขับนะ
ครับ
ผมยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะอาจจะมีดำๆบ้างเล็กน้อยเท่านั้น
ครับ
เราจะพยายามคีนให้ได้มากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยคือหนังของเขาเนี่ยเป็นหนังเดิมโรงงานและมันไม่ได้แตกไม่ได้ฉีกแต่อย่างใดเลยนะฮะทั้งเบาะนั่งคุณดูดิไม่มีแตกเลยนะไม่มีตำหนินะฮะคุณผู้ชมอ่ะได้ทุกอย่างไม่มีล้นนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม ครับ ครับ
มาถึงพนักพิงนะปีกเปิดทุกอย่างของเขานี่ก็คงยังแน่นอยู่นะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
ต่อมาระบบไฟฟ้าฮะ
ครับผมนี่ขอเริ่มจาก ถอยหลังนะครับ แล้วก็เดินหน้า แล้วก็กระดกหน้าขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับ แล้วก็พี่เบนรบกวนปรับพวงมาลัยไฟฟ้าลงให้ผมหน่อย
พวงมาลัยปรับตรงนู้นฮะ
อ๋อขอโทษครับอยู่ฝั่งนี้นี่อยู่นี้ พวงมาลัยไฟฟ้าอยู่นี้ผมกดลงนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้น แล้วก็ออก แล้วก็เข้า แล้วก็ให้พี่ก๊อฟดูตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวผมปรับกระจกนี้ขึ้นด้วย เห็นไหมขึ้นเพี้ยนไปเยอะเลยนะ ผมจะกดมาที่1ที่เรา memory ไว้นะครับเห็นไหมทุกอย่างจะกลับตำแหน่งเดิม เขาก็จะทำงานกันสัมพันธ์ก็คือมีพวงมาลัยมีกระจกข้างแล้วก็เบาะ memory ก็ครบสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติครับผม
ก็คือกำลังจะบอกว่า memory ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าใช้งานได้และสมบูรณ์
ใช
นะคุณผู้ชม
่
ต่อมาที่พวงมาลัยกันบ้างคุณลองดูดิพวงมาลัย multifunction ของเขานะครับ SRS วงบอกอยู่แล้วนะฮะว่ามีแอร์แบ็กนะคุณผู้ชมนะฮะพวงมาลัยเดิมๆสวยงามแบบนี้นะฮะต่อมาทะลุไปยันไมล์เลยนะคุณผู้ชมครับผมคันนี้นะฮะเลขนะวิ่งมา
ครับผม ครับ
118,073 เอ้ย 110,873 กิโลเท่านั้น ผมบอกเลยนะว่าร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆยืนยันการันตีนะฮะว่าไม่มีการกรอไมล์แล้วคันนี้วิ่งมาน้อยมาก
ครับ ใช่ถ้าเฉลี่ยกับเป็นปีถือว่าน้อยมากครับผม
ถือว่าน้อยมากๆใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ อยากจะให้ดูบนหัวผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะคนขับครับเผื่อเป็นผู้หญิงอยากจะแต่งหน้านะไฟแต่งหน้าของเราก็มีนะฮะคุณผู้ชม
ครับ ก็อยู่นะครับ
ทางด้านขวาทางด้านซ้ายฮะผมอยากจะแต่งหน้าขึ้นมาบ้างไฟก็ติดนะฮะบนเพดานครับมีอะไรกันบ้างนะเปิดขวาเปิดซ้ายเปิดกลางตัวนี้กดปุ๊บจะไปติดข้างหลังนะฮะ
ครับ ใช้งานได้ปกติครับผม
ทุกอย่างครบนะฮะเห็นไหมไฟของเราทุกอย่างผมปิดฟึบ เรียบร้อย
กับแล้วก็ไปก๊อปต่อด้านคาสีด้านข้างนิดนึงนะนี่ตัวแผ่นเพจเขาอยู่นี่นะนี่ให้ดูว่าเป็น5579นะครับผมดูนี่ผมเช็คมาให้แล้วก็คือเป็น5579 C200 Kompressor นะครับผมแล้วก็นี่ที่บอกเป็นสเปคอังกฤษนะสีภายในสีภายนอกแล้วก็
ครับ
2000 เดือน 9 กว่าจะขายจริงปี 2001 นะก็ตรงปีเขาแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวนิดนึงนะ นี่อันนี้เป็นเกียร์5 speed นะครับผมแล้วก็นี่เป็นแพ็กเกจเป็นอวังกาศ
ครับ
จากโรงงานเลยก็ครบสมบูรณ์ครับ
มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับผม
ครับผม ครับก็เป็นบุนุ่มเช่นกันนะครับผมลายหนังชัดๆนะแล้วก็ทีมด้านข้างที่เป็นลายตารางของอวังกาศก็สวยงามนะครับ
ครับผม
มือโครเมียมตัวกดกระจกไฟฟ้าก็สวยๆนะแผงข้างตรงนี้ลำโพงสมบูรณ์นะครับผมสวยๆเลยกระจกไฟฟ้านะครับนี่โล่งลื่นๆเป็นออโต้นะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็นออโต้เช่นกันครับผมสมบูรณ์เลย
ครับผม ต่อมานะฮะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมนะ
ครับ
หนังของเขาสวยงามมากผมบอกเลย่นะคุณผู้ชมพิมพ์ทุกอย่างเนี่ยสวยงามนะฮะสวยจริงๆนะลำโพงข้างล่างไม่มีแตก
ใช ครับ
เรียกได้ว่าสภาพสมบูรณ์เลย
ครับ
ต่อมาฮะเทสระบบไฟฟ้าครับผม โหลงอย่างลื่นเลยนะ
ลื่นพรืดเลยเป็นออโต้ด้วย
ดู ขึ้นออโต้ขึ้นอย่างไวนะฮะคุณผู้ชมมา
ใช่
ต่อมานะฮะแถวที่2คุณผู้ชมเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะร้อนหรือเปล่า
ใช่
มีแอร์แถว2ให้ด้วยนะฮะเย็นแน่นอนครับผมแล้วข้างล่างก็เป็นเก๊ะที่เขี่ยบุหรี่ครบๆนะฮะ
ครับผม ครับ
ต่อมาเรามาดูเบาะกันบ้างเบาะหลังนะฮะผมบอกเลยสภาพสมบูรณ์มากนะฮะแล้วก็ผมนั่งเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเบาะเขาแน่นมากไม่มียวบเลยนะคุณผู้ชมคุณลองดูสภาพหนังเขาหนังเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ
สภาพผมถือว่าสวยนะฮะไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะคุณผู้ชมเบาะนั่งและพนักพิงนะฮะคุณผู้ชมมาของเขามีหัวหมอนเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเวลาขับรถบางทีมันอาจจะบังลูกตาก็ได้นะฮะเราจะทำยังไงได้บ้างเนี่ยน้องอุ้ม
ใช่ ครับผม เราก็เอามันลงไปสิครับ
ตัดทิ้งเลยไหม เดี๋ยวผมจะกดลงจากด้านหน้านะฮะคุณผู้ชมครับผม
นี่
ก็ลงได้เรียบร้อยนะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเวลาขึ้นนะฮะเป็นอย่างนี้มาจากโรงงานแล้วนะฮะคือเราต้องใช้มือขึ้นนะฮะคุณผู้ชม
ลงได้ปกตินะ ครับผม
ขึ้นได้ครบทุกอย่างแล้วก็ตรงเท้าแขนตรงกลางกันบ้างนะฮะคุณผู้ชม คุณดูสภาพของเขานะฮะแล้วก็ยังสวยงามนะฮะหนังทุกอย่างพลาสติกทุกอย่างนะกดมาปั๊บวางแก้วน้ำได้2ช่อง
ครับ
พอไหมแบบนี้
แล้วก็ให้พี่ก๊อฟดูนี่นิดนึงนะเดี๋ยวผมจะไหนๆก็สตาร์ทเครื่องให้จะให้ดูตรงข้างบนแผงบนนะ
ครับผม
พอผมใส่เกียร์ถอยมันจะมีสัญลักษณ์เซ็นเซอร์ขึ้นมา
โอเคตัวนี้นะฮะ
เห็นไหมนี่ตรงนี้จะมีไฟขึ้นมาสองข้างนี่นะ
เป็นเซ็นเซอร์
เห็นไหม
ครับผม
นี่นะนี่น้องพันเดินไปที่หลังท้ายรถนะพี่ก๊อฟมองเห็นไหมเนี่ยมองไปกระจกหลังเนี่ยน้องพันเดินไปด้านหลัง พันเดินไปด้านหลังอีกข้างหน่อย
นะฮะ
เห็นไหม นี่มันก็ขึ้นตามน้องพันเซ็นเซอร์หน้าหน่อย พี่ก๊อฟมาที่ด้านหน้าเลยนี่
ยังใช้ได้นะฮะด้านหลัง ต่อมาเรามาดูด้านหน้ากันบ้าง
เซ็นเซอร์หน้าอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมน้องพันเดินผ่านก็เตือนนะซ้ายหน่อยครับ เห็นไหมใช้งานได้ปกตินะพอเราเลื่อนเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บมันก็ดับก็ใช้งานได้ปกติครับผม
ครบทุกจุดจริงๆ
อ้าวพันเดินมาข้างขาพี่หน่อย ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพี่เบนซ์น้องอุ้มนั่งอยู่ในเจ้า W203
ครับ
Avantgarde C200 คันนี้
ครับ
ดูเธอสิ
สวยงาม
สวยขึ้น
สวยไหม
ใช่
จับใจ
ผมบอกเลยรถคันนี้เนี่ยเดิมสนิทนะครับ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชม ได้สวยเดิมได้รถประวัติดี
ใช่
นะครับดูสิดูผ้าหลังคาเธอสิ เห็นไหม
สะอาด
สะอาดสะอ้านไหม
ใช่ แล้วคือที่ภายในภายนอกอะไรอย่างนี้ส่วนนี้ผมว่าคือข้อได้เปรียบมันเป็นตัวนอกด้วย
ใช่
มันก็จะได้มีสเปคหลายๆอย่างที่มันได้มากกว่ารถที่แบบเป็นของ Benz Thailand นะวันนั้นด้วย
ใช่
มันก็เลยแบบผมว่ามันน่าสนใจนะ
ใช่
แล้วก็นี่ดูตรงนี้วิทยุนะก็นี่ผมปิดเสียงไว้นี่ผมเปิดที่มือนะนี่
มัลติฟังก์ชันทุกอย่างยังใช้ได้อยู่
ใช่ นี่นะแล้วก็เอาลงก็ใช้งานได้นะแล้วก็อยากให้พี่ก๊อฟดูจองนี้เลยนี่ผมปรับตรงนี้เห็นไหมที่ฟังก์ชันพวงมาลัยฟังก์ชันก็ยังใช้งานได้นะเนี่ยกดใช้งานได้ปกติเลย
ฮะ แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าแอร์เย็นมาก
ใช่
แอร์หนาวเลย
ใช่ครับผม
นะฮะโอ้โห เมื่อวานผมก็ได้ test รถคันนี้นะไปกับพี่เบนซ์ไปทำงานกันก็เกือบ100
ครับ
โลอ่ะเมื่อวานอ่ะ
โอ้ใช่ไปกลับได้เกือบ100 โล
ใช้งานดีและก็ที่สำคัญคือประหยัดนะไม่ถือว่ากินน้ำมันนะ
อ่า ครับ
ดูสิ เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะเอาหมอนขึ้นก่อนอันนี้เนี่ยใช้มือนะจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะ น้องอุ้มมาลงอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมฮะลงหมดนะ
ครับ
แผงลำโพงด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ยังอยู่ในสภาพที่สวยงาม
ใช่
สะอาดสะอ้าน นะครับ ครบจริงๆอ่ะจัดไปนะฮะเรื่องการขับขี่
จำขึ้นเนินเลยดีกว่า
นี่คือระบบคอมเพรสเซอร์นะครับ โอ้ยมันมาเลย
มันมามันมามันมา
โอ้ย
มันมามันมา
อุ้ม ดู
บอกเลยเวลามันมาแล้วมันมาแบบวูดวูดเลยนะ
มันลอยเลยนะ
ใช่มันลอยมันลอย
ใช่แล้วก็แบบ มันมีเสียงอัดอากาศของตัวคอมเพรสเซอร์นะวืดวืดแบบผมว่าเสียงมันพอนะ
อ่าอ่า เสียงเร้าใจ
ใช่
ใช่แล้วมีเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน อันนี้ Tiptronic นะนี่นะ
อ่ะ
ครับผม
C นะแล้วก็3นะ ดึงแล้วนะปุ๊บไปที่3 4 5ก็คือจะขึ้นเป็น GD ก็ปกติครับผมแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่ะ
cruise control ปุ๊บนี่เอาเท้าออกนะนี่นะ แล้วก็วิ่งเอง นี่ก็ใช้งานได้ปกติครับผม
ครับ
อ่า
แล้วก็ นี่ตรงนี้ตรงนี้เกตนี้เมื่อกี้ที่เราเอาขึ้นเอาลงใช่ไหมตอน
อ่า
อืม
นี้มันอยู่ต่ำสุด
อืม
ผมจะเอาขึ้นให้ดูว่านี่มันอยู่อย่างนี้
ยกระดับได้
อ่า
มันยกระดับได้
อ่า
แล้วก็ถ้าเราเปิดสุดไปเลยเนี่ยเกล่างเนี่ยมันจะมี cool box อยู่ในนี้
ครับ
ก็คือ cool box เนี่ยคือเครื่องทำความเย็นคล้ายๆกับตู้เย็น
ใช่ ก็คือจะได้ไอเย็นจากเขาเรียกว่าเป็นอุณหภูมิเดียวกับที่เราตั้งไว้ตรงนี้
อืม
อ่า
มันจะเข้ามาในกล่องนี้ด้วย
อืม
อ่า
ครับ ก็
ก็ครบ
ใช่ก็ มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ก็คือ
อ่า
มีแก๊สที่ผมกดอ่ะก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวกดปุ๊บพูดเลย
อืม
แล้วก็เกียร์เปลี่ยนนิ่มๆเลยครับผมแล้วก็ใช้ตัว Tiptronic เนี่ยก็เปลี่ยนได้ปกติเลย
ครับ
ส่วน feel ช่วงล่างเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็น C ก็จริงอ่ะแต่ผมว่ามันนิ่มนะ
อืม อืม
อ่า
นิ่มนวลแบบสไตล์รถยุโรปอ่ะก็แบบไม่ได้กระด้างมาก
ครับ
ก็ขับสบายๆเลย คนแก่นั่งไม่ด่าแน่นอน
ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันหรือจะเดินทางไกลเลยก็ได้ผมการันตีกับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมได้รถสวยและรถดีแน่นอน
ใช่
ครับ
ซื้อให้ทันแล้วกันนะโอ้โหดูสิมาอีกแล้ว
เสียงอะด้วยเสียง้
โอ ยอุ้ม
เมื่อกี้มันยังรถ
มึงสะพานคอสะพาน เอ้ยอุ้มพาเล่นลูกไฟเหาะไงวะเนี่ย
เมื่อกี้มันยังไม่พอไงมันยังแบบกดปุ๊บยังติดเนี่ยให้เห็นเลยว่าโล่งๆเนี่ยผมกดขึ้นสะพานจำเลยอะไรอย่างงี้บอกเลยว่า
แต่เมื่อกี้จำคิดว่ารถมันจะเสียอาการเยอะกว่านี้แต่ไม่
นิ่งมาก
นิ่งเลยนะ
นะ
นิ่งบอกเลยว่านิ่งมาก
นิ่งเลย
โอ้เหลือเชื่อ
ขับมันครับบอกเลย
เบนซ์คือเบนซ์จริงๆ
ใช่
นะฮะ โอ้ย น่าจะแอบหลงรักเธอ ขอย้ำให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งว่ารถคันนี้คือ C200
ครับ
ตัวท็อป Kompressor นั่นก็คือตัว
อืม
Avantgarde
ใช่ครับ
ตัวท็อปนะ
ตัวท็อป
ตัวท็อปนะ คุณผู้ชมไปดูราคาก่อน
ใช่
ตัวธรรมดาในตลาดอยู่เท่าไหร่
ครับ
ผมตอบแทนให้เลยตัวธรรมดาในตลาดเริ่มต้นที่ 259,000 จน 279 289 แล้วแต่เช็คราคาก่อนซื้อ
ใช่ครับ
เช็คสภาพก่อนซื้อ
ครับ
วันนี้ Mega Moto เปิดราคาตัวท็อปให้ที่ 269,000 บาทเท่านั้นเอาไปเลย
โอ้โห ถูกมาก
ถูกไหม
คือถูกกว่า ก็คือถูกเท่าตัวธรรมดา
ใช่
นะฮะ ในท้องตลาดนะ อวกาศนี่ก็รู้อยู่แล้ว ราคา2ปลายทะลุ 300,000
และที่สำคัญรถเป็นตัวนอกนำเข้าจากอังกฤษ
ครับ
เป็นยังไง
สุดยอด
269
269 ครับ ใช่ฮะ
ให้ไปเลยถูกๆเอาไปใช้กันและคุณผู้ชมได้รถดีแน่นอนตำหนิกันชนหลังเล็กน้อย
ครับผม ใช่ เล็กน้อยเดียว
จะฝากทางร้านเก็บก็ได้แต่เก็บเงินกับคุณผู้ชมนะ
ครับ
เพราะว่าเราเปิดถูกแล้ว
ครับผม ถูกมากฮะ
นะครับ
ใช่
จัดไฟแนนซ์ได้นะ
จัดไฟแนนซ์ได้ฮะ คันนี้เริ่มต้นดาวแค่เพียง 89,000 บาทเอง
ดาวถูกมาก
ใช่
ซื้อให้ทันโทรให้ทัน จองให้ทัน ช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ